สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง สำหรับวันนี้นะคะ จะมาว่ากันด้วยเรื่องของวิธีการประเมินสุขภาพทารกในครรภ์ค่ะ เชื่อว่าคุณแม่หลายๆท่านนะคะ น่าจะได้รับบัตรนัดนะคะ จากทางโรงพยาบาล แล้วมีคำว่า NST หรือว่า Non-Stress Test นะคะ คุณแม่อาจจะสงสัยว่าคำนี้คืออะไร แล้วเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะคำว่า NST ย่อมาจาก Non-Stress Test นะคะ เป็นการประเมินสุขภาพทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ ซึ่งการประเมินสุขภาพทารกในครรภ์นะคะ จะประเมินในช่วงอายุครรภ์ 32 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ เป็นการดูอัตราการเต้นของหัวใจของทารกในครรภ์นะคะ ร่วมกับการดูมดลูกหดรัดตัวนะคะ ว่ามีมดลูกหดรัดตัวหรือไม่นะคะ ทีนี้การประเมินสุขภาพทารกในครรภ์ความถี่หรือระยะเวลาในการประเมินขึ้นอยู่กับข้อบ่งชี้ของคุณแม่แต่ละท่าน บางท่านแพทย์อาจจะนัดทุกสัปดาห์นะคะ หรือบางท่านอาจจะตรวจแค่ครั้งเดียวก่อนคลอดเท่านั้นนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่แพทย์นัดบ่อยนะคะ อาจจะมาจากทารกในครรภ์นะคะ มีน้ำหนักตัวน้อยนะคะ หรือว่าน้ำคร่ำน้อยเกินไปนะคะ มีความผิดปกตินะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะไปตรวจบ่อยด้วยจากความรู้สึกหรือว่าการนับลูกดิ้นที่พบว่าทารกในครรภ์ดิ้นน้อยลงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณแม่นับลูกดิ้นแล้วรู้สึกว่าทารกในครรภ์หรือลูกของคุณแม่ดิ้นน้อยลง ต้องโทรไปโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าต้องไปรับการตรวจนะคะ ว่าจริงๆแล้วเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลง หรือทารกในครรภ์ดิ้นน้อยลงนั่นเองค่ะ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็จะมีการตรวจโดยการนำเครื่องนะคะ มาติดประเมินเสียงหัวใจทารกในครรภ์แล้วก็จะมีที่กดลูกดิ้นให้กับคุณแม่นั่นเองค่ะ ทีนี้วิธีการปฏิบัติตัวนะคะ เมื่อต้องตรวจประเมินเสียงหัวใจทารกในครรภ์อันดับแรกเลยค่ะ คุณแม่ต้องปัสสาวะให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าคุณแม่จะต้องติดเครื่องเป็นเวลาอย่างน้อย 20-30 นาทีค่ะ คุณแม่หลายๆท่านนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการปัสสาวะบ่อย เพราะฉะนั้นต้องปัสสาวะให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นคุณพยาบาลนะคะ ก็จะดูแลให้คุณแม่นอนบนเตียง อาจจะนอนศีรษะสูงเล็กน้อย หรือบางท่านต้องนอนตะแคงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอิริยาบถในการติดว่าการติดประเมินเสียงหัวใจทารกแบบไหนจะได้ยินเสียงชัดเจน จะเป็นการนอนหงายหรือว่านอนตะแคงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณพยาบาลก็จะมีที่กดลูกดิ้นให้กับคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะกดตามความรู้สึกของคุณแม่ ว่าคุณแม่รู้สึกลูกดิ้นกี่ครั้งในระหว่างที่เราติดมอนิเตอร์นะคะ หลังจากติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการรายงานแพทย์แล้วก็ประเมินถ้าเกิดว่าเสียงหัวใจทารกอยู่ในเกณฑ์ปกติ มีการดิ้นดี กราฟโชว์ออกมาว่า เสียงหัวใจของน้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ แล้วก็มีการดิ้นดีตลอดเวลาในระหว่างที่ติดสัมพันธ์กับที่คุณแม่กดลูกดิ้น เราก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าการพิจารณาของแพทย์ว่าครั้งต่อๆไปจะมาติดอีกเมื่อไหร่ หรือไม่จำเป็นต้องติดแล้วก็ให้คุณแม่สังเกตการดิ้นของทารกในครรภ์นะคะ จะเห็นว่าการนับลูกดิ้นเป็นสิ่งสำคัญ และการประเมินสุขภาพทารกในครรภ์ก็มีข้อบ่งชี้ว่าจะมีการตรวจเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ตรวจบ่อยหรือว่าตรวจถี่แค่ไหนขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพของแม่ หรือว่าของลูกในแต่ละท่านนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ